คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีบางอย่างในตัวคุณที่ทรงพลังกว่าความคิด เร็วกว่าการตัดสินใจ และลึกซึ้งกว่าความรู้สึกใดๆ ที่คุณเคยสัมผัส พลังแห่งจิตใต้สำนึก เป็นพลังเงียบแต่มีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากกว่าที่คุณคิดหลายเท่า ทุกการเลือก ทุกความกลัว และทุกความเชื่อที่คุณมี มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยเหตุผล แต่มันมาจากเบื้องลึกในใจคุณ ที่คุณอาจไม่เคยสังเกตเลยด้วยซ้ำ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปเปิดประตูสู่จักรวาลลับของจิตใต้สำนึก เพื่อเข้าใจการทำงานของมัน และเพื่อค้นพบว่าคุณจะใช้พลังนี้ในการเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้อย่างไร นี่ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ของจิตใจที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้ว มันคือพลังที่คนสำเร็จระดับโลกใช้สร้างชีวิตในแบบที่เขาต้องการ ถ้าคุณพร้อมที่จะเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งกว่าที่เคย และอยากเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองได้จริงๆจากภายใน เราขอต้อนรับสู่ พลังแห่งจิตใต้สำนึก ไขความลับสู่ความสำเร็จในชีวิต จิตใต้สำนึกคืออะไร แล้วจิตใต้สำนึกคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่เสียงในหัวของคุณ ใช่ไม่ใช่ความคิดที่คุณกำลังควบคุมอยู่ในตอนนี้ แต่มันคือระบบเบื้องลึกเบื้องหลังของจิตใจที่คอยทำงานเงียบๆอยู่ตลอดเวลา จิตใต้สำนึกคือที่สำหรับเก็บทุกอย่างที่คุณเคยเจอ ตั้งแต่ความเชื่อในวัยเด็ก ความกลัว ความฝัน และความทรงจำ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกบางอย่างที่คุณคิดว่าลืมไปแล้ว แต่จิตใต้สำนึกและร่างกายของคุณยังคงจำได้ มันคือพลังงานที่ไม่เคยหลับไหล คือผู้นำทางชีวิตที่เราแทบไม่รู้จักและมองไม่เห็น เวลาคุณตอบสนองต่อสิ่งใดแบบอัตโนมัติ หรือรู้สึกกลัวขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ นั่นแปลว่าจิตใต้สำนึกกำลังทำหน้าที่ของมันอยู่ ซึ่งถ้าคุณไม่รู้เท่าทันและไม่เข้าใจมัน คุณอาจจะถูกมันควบคุมได้โดยไม่รู้ตัว พลังแห่งจิตใต้สำนึก คุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนเลือกความคิดของตัวเอง แต่แท้จริงแล้วจิตใต้สำนึกต่างหากที่เลือกให้ก่อน คุณเพียงแค่รับรู้และคล้อยตามมันเท่านั้นเอง ทุกความเชื่อที่คุณมี เช่น ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีทางทำได้ หรือชีวิตฉันมันยากเสมอ มันอาจไม่ได้มาจากความจริง แต่มาจากสิ่งที่ฝังอยู่ในส่วนลึกที่เกิดจากประสบการณ์เดิมๆ ที่จิตใต้สำนึกได้บันทึกไว้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ลองคิดดูสิว่าทำไมบางคนถึงกลัวความล้มเหลว จนไม่กล้าเริ่มต้นทำอะไรเลย แต่ทำไมบางคนถึงมีพลังเหลือเฟือและไม่เคยยอมแพ้ แม้ชีวิตจะพังแค่ไหนก็ตาม คำตอบก็คือ จิตใต้สำนึกของเขาถูกโปรแกรมมาไม่เหมือนกัน ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อว่า คุณไม่คู่ควรกับความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนก็ตาม จิตใจลึกๆของคุณก็จะพาคุณถอยกลับทุกครั้งที่เข้าใกล้ความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อที่ฝังอยู่ภายในได้ คุณจะเริ่มคิดใหม่ รู้สึกแบบใหม่ และลงมือทำในสิ่งที่คุณไม่เคยกล้าทำมาก่อนเลยในชีวิต พลังของจิตใต้สำนึก ไม่ใช่แค่เรื่องลึกลับ แต่มันคือพลังขับเคลื่อนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในตัวคุณ และวันนี้คุณกำลังเรียนรู้วิธีที่จะปลุกมันขึ้นมารับใช้คุณ แทนที่ถูกมันควบคุม วิธีเข้าถึงและใช้พลังจิตใต้สำนึก ข่าวดีก็คือ คุณไม่ต้องเกิดมาพร้อมจิตใต้สำนึกที่สมบูรณ์แบบ คุณก็สามารถเขียนโปรแกรมมันขึ้นมาใหม่ได้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ใช่แล้ว คุณสามารถเข้าถึงพลังนี้ และเปลี่ยนสิ่งที่ฝังลึกในตัวคุณได้ ด้วย สาม เทคนิคง่ายๆ ดังต่อไปนี้ เทคนิคที่ หนึ่ง การสะกดจิตตัวเอง Self Hypnosis จิตใต้สำนึกจะทำงานได้ดีที่สุดในตอนที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย เช่น ตอนใกล้หลับ หรือตอนที่มีสมาธิ การสะกดจิตตัวเองไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือการพาคุณหลุดออกมาจากเสียงวุ่นวายในหัว แล้วสื่อสารกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณสามารถใช้เสียงนำสมาธิ Guided Hypnosis หรือพูดกับตัวเองซ้ำๆด้วยเสียงที่นุ่มนวลและจังหวะที่ผ่อนคลาย พูดสิ่งที่คุณอยากเชื่อให้ฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึก เพื่อให้จิตใต้สำนึกได้ฟังโดยไม่ต่อต้าน เทคนิคที่ สอง คำยืนยันในเชิงบวก affirmations สิ่งที่คุณพูดกับตัวเองทุกวัน มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือรหัสโปรแกรมที่ป้อนเข้าสู่จิตใต้สำนึกโดยตรง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต ให้เปลี่ยนที่คำพูดของคุณก่อน เริ่มด้วยประโยคง่ายๆ เช่น ฉันคู่ควรกับความรัก ฉันมีพลังในการสร้างความสำเร็จได้ ชีวิตฉันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทุกวัน ย้ำคำเหล่านี้ทุกคืนก่อนนอน และหลังตื่นนอนในตอนเช้า อย่ารอให้คุณรู้สึกถึงมันก่อน แล้วค่อยพูดออกมา เพราะการพูดซ้ำๆ คือการสร้างเส้นประสาทในสมองใหม่ ให้จิตใต้สำนึกเชื่อในสิ่งที่คุณเลือกจะเชื่อ เทคนิคที่ สาม การสร้างภาพในใจ visualization จิตใต้สำนึกแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง หรืออะไรคือจินตนาการ มันจะตอบสนองต่อภาพและความรู้สึกมากกว่าเหตุผล ทุกครั้งที่คุณจินตนาการว่าคุณประสบความสำเร็จ หรือว่าคุณพูดอย่างมั่นใจ หรือใช้ชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝัน คุณกำลังสั่งงานไปยังจิตใต้สำนึกว่านี่คือความจริงใหม่ของฉัน ทำแบบนี้บ่อยๆทุกวัน แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ มันเริ่มใกล้เข้ามามากขึ้นทุกที ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือการฝึกจิตใจให้เลิกถูกควบคุมจากอดีต และเริ่มเขียนอนาคตใหม่ด้วยมือของตัวเอง เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนจิตใต้สำนึกได้ ชีวิตภายนอกของคุณก็จะเปลี่ยนตามไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิธีการสร้างชีวิตที่สำเร็จด้วยพลังแห่งจิตใต้สำนึก คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิต แค่เริ่มเปลี่ยนสิ่งที่คุณคิดในใจให้ได้ก่อน การใช้พลังจิตใต้สำนึกไม่ใช่เรื่องของการนั่งเพ้อฝัน แต่มันคือการฝึกใช้เครื่องมือภายในอย่างอดทนและมีวินัย เริ่มด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณ จิตใต้สำนึกไม่ตอบสนองกับคำว่าแค่อยากดีขึ้น แต่มันต้องการความชัดเจน ดังนั้นคุณต้องกำหนดภาพชีวิตที่คุณต้องการให้ชัดเหมือนคุณอยู่ในนั้นแล้ว งานแบบไหน รายได้เท่าไหร่ และคุณจะรู้สึกอย่างไร หากได้ใช้ชีวิตในแบบที่ฝันไว้ ฝึกใช้เทคนิคเหล่านี้ทุกวันให้เหมือนกับการแปรงฟัน สร้างภาพในใจของคุณทุกเช้าก่อนจะมีเสียงรบกวนจากโลกภายนอก พูดคำยืนยันในขณะล้างหน้าโดยไม่ต้องรอให้เชื่อก่อนแล้วค่อยพูด เพราะเมื่อคุณพูดซ้ำๆจิตใต้สำนึกก็จะเชื่อเอง สะกดจิตตัวเองก่อนนอน พาความคิดจมลึกลงไปในจิตใต้สำนึกก่อนสมองจะเข้าสู่โหมดบันทึก จากนั้นให้จับตาดูความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เริ่มเกิดขึ้น คุณอาจเริ่มมีความกล้าขึ้นมาแบบแปลกๆ เช่น กล้าลุกขึ้นพูดในที่ประชุมแบบไม่ลังเล กล้าเริ่มธุรกิจเล็กๆที่คุณไม่คิดจะเริ่มมาก่อน หรือบังเอิญเจอคนที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้ร่วมงานด้วย นั่นแหละคือสัญญาณว่าจิตใต้สำนึกได้ตื่นขึ้นมาเป็นพวกเดียวกันกับคุณแล้ว และให้ทำต่อไปแม้มันยังไม่เห็นผล เหมือนการปลูกต้นไม้ คุณไม่เห็นรากมันที่เติบโตอยู่ใต้ดิน แต่เมื่อถึงเวลามันจะแทงยอดขึ้นมาอย่างมั่นคงและงดงาม จิตใต้สำนึกต้องการการยืนยันซ้ำๆเพื่อที่จะเปลี่ยน และต้องการศรัทธาเพื่อที่จะเชื่อ เพราะความสำเร็จไม่ใช่แค่การหลับหูหลับตาทำไปวันๆ แต่มันเริ่มจากความเชื่อว่าคุณทำได้ที่คุณฝังไว้ในจิตส่วนลึก ซึ่งวันนี้คุณมีเครื่องมือพร้อมอยู่แล้วในตัวเอง คุณไม่ต้องรอให้ใครมาเปลี่ยนชีวิตให้ เพราะคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ ตัวอย่างความสำเร็จจากพลังแห่งจิตใต้สำนึก ไม่ใช่แค่แนวคิด ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่นี่คือเรื่องจริงของคนธรรมดาที่สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ด้วยพลังแห่งจิตใต้สำนึก ตัวอย่างที่หนึ่ง จิม แครี ย้อนกลับไปในยุคที่เขายังไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเงิน และไม่มีโอกาส จิม แครีขึ้นไปบนเนินเขาแห่งหนึ่งในลอสแอนเจลิส แล้วเขียนเช็คเงินสดปลอมใบหนึ่งให้ตัวเอง โดยใส่จำนวนเงิน สิบ ล้านดอลลาร์ พร้อมเขียนไว้ว่า ค่าตัวสำหรับการแสดงภาพยนตร์ เขาพกเช็คใบนั้นติดตัวไว้ตลอด และในทุกวันเขาจินตนาการว่าเขาได้รับเงินนั้นแล้วจริงๆ เขาพูดกับตัวเองซ้ำๆว่า ฉันจะเป็นนักแสดงระดับโลก ห้า ปีต่อมา เขาได้รับบทในภาพยนตร์เรื่อง Dumb and Dumber และค่าตัวของเขาคือ สิบ ล้านดอลลาร์พอดีเป๊ะ ตัวอย่างที่สอง มาริสาเพีย หญิงสาวธรรมดาที่กลายเป็นโค้ชระดับโลก มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตติดลบ มีหนี้สินล้นพ้นตัว และมีความกลัวมากมาย แต่เธอเริ่มด้วยการฝึกพูดกับตัวเองใหม่ทุกวัน เธอบันทึกเสียงที่ตัวเองพูดว่า ฉันมีพลัง ฉันมีคุณค่า และฉันสามารถช่วยคนอื่นได้ แล้วฟังมันทุกคืนก่อนนอน จนกระทั่งวันนี้ เธอกลายเป็นโค้ชระดับโลกด้านจิตใต้สำนึกที่ช่วยผู้คนมากมายทั่วโลกให้ปลดล็อกชีวิตตัวเองได้ ตัวอย่างที่สามคนใกล้ตัวคุณที่สุดซึ่งก็คือตัวคุณเองในอนาคตนั่นเอง คุณไม่ต้องเป็นคนดังไม่ต้องเป็นที่รู้จักของคนมากมายและไม่ต้องมีเวทีใหญ่ระดับโลกเพราะพลังนี้ไม่เลือกว่าจะอยู่กับใครมันแค่เลือกคนที่พร้อมจะเชื่อและลงมือทำเท่านั้น มีคนมากมายที่ใช้พลังนี้เปลี่ยนจากซึมเศร้าเป็นคนมีพลังจากคนหมดตัวกลับมาสร้างธุรกิจของตัวเองใหม่ได้ร่ำรวยกว่าเดิมทุกคนที่เปลี่ยนชีวิตได้ล้วนเริ่มจากจุดเดียวกันนั่นคือจุดที่พวกเขาเลือกว่าจะไม่ยอมให้อดีตมานิยามอนาคตของตัวเองอีกต่อไปและในตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเขียนเรื่องราวของตัวเองเช่นกัน ทั้งหมดที่คุณได้ฟังมาจนถึงตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่คุณมาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะส่วนหนึ่งในตัวคุณได้ตระหนักรู้และเริ่มตื่นขึ้นมาแล้วเป็นส่วนที่อยากเปลี่ยนแปลงอยากเติบโตและรู้ว่าชีวิตนี้ของคุณยังมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณอีกมากมายที่รอให้คุณดึงออกมาใช้ จิตใต้สำนึกของคุณคือพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตมันจะเชื่อในสิ่งที่คุณบอกมันซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นความจริงความฝันหรือแม้กระทั่งคำโกหก ดังนั้นจงเลือกให้ดีว่าคุณจะพูดอะไรกับตัวเองในทุกๆวันเพราะความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้าหาจากที่ไหนแต่มันเกิดขึ้นได้เมื่อคุณเริ่มเข้าใจตัวเองจากภายใน และความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่มันคือผลลัพธ์ของความศรัทธาและความเชื่อของคุณ ซึ่งคุณมีพลังนี้อยู่แล้วมันอยู่ในความคิดอยู่ในคำพูดและอยู่ในภาพที่คุณกล้าจินตนาการ จงใช้พลังเหล่านี้เขียนชีวิตใหม่ของคุณเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพราะจิตใต้สำนึกมีพลังเปลี่ยนชีวิตเราได้แค่คุณเลือกที่จะเปลี่ยนมัน โปรดอย่าลืมว่าสิ่งที่ควบคุมชีวิตคุณไม่ใช่โลกภายนอกแต่มันคือโลกภายในที่คุณสร้างขึ้นเองได้ทุกวันถ้าคุณยังรู้สึกติดอยู่กับที่บางทีคำตอบอาจไม่ใช่การพยายามให้มากขึ้นแต่มันคือการฟังเสียงภายในตัวเองให้ชัดขึ้นต่างหาก และเมื่อคุณเข้าใจจิตใต้สำนึกของตัวเองได้จริงๆทั้งชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมากมายมหาศาลเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ถ้าคลิปนี้สะกิดบางอย่างในใจคุณได้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อบันทึกพลังนี้ไว้กับตัวเอง กดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางทีเขาอาจกำลังต้องการประตูบานนี้เช่นกัน และหากคุณอยากก้าวไปอีกขั้นกับเรา โปรดกดติดตามช่องประตูสู่จิตจักรวาลนี้ไว้ เราจะพาคุณไปสำรวจจิตจักรวาลในแบบที่จับต้องได้ และเปลี่ยนชีวิตได้จริง เพราะชีวิตของคุณเริ่มต้นใหม่ได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป